ไส้กรอกหมูตัวเดียวในตำนานกลับมาแล้วค่ะทุกคนแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ในดวงใจของแพรเลยค่ะ อร่อยรสชาติไม่เค็มและไม่มีกลูเตน ซึ่งวันนี้นะคะจัดมาทั้งโบโลน่าพริกที่ใส่พริกมาเต็มแผ่นแบบสะใจนะคะ แล้วก็จัดแฮมเบคอนแล้วก็ไส้กรอกกลับมาด้วย พอมาถึงบ้านนะคะ นี่ก็แกะทอดก่อนเลยค่ะ ถุงแรกนะคะเป็นโบโลน่าพริกถุงนี้สองร้อยกรัมหกสิบสองบาท ส่วนอันนี้นะคะเป็นไส้กรอกแฟรงค์จัมโบ้รมควันนะคะ ตัวนี้หนังกรอบมากถุงละหกสิบสองเหมือนกันค่ะ ส่วนเบคอนหมูรมควันกับแฮมนะคะ เราก็จะเอามาย่างบนกระทะแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งรสชาตินะคะยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยค่ะทุกคน อย่างโบโลน่านะคะก็คือพริกเผ็ดแบบสะใจ ส่วนไส้กรอกนะคะ ตัวนี้จะมีความหนังกรอบกรุบกรุบกินเพลินและรสชาติไม่เค็มมากค่ะทุกคน ส่วนเบคอนนะคะ ขนาดย่างไปแล้วนะคะ ยังหดไม่เยอะเลยค่ะ ตอนเคี้ยวจะได้กลิ่นหอมรมควัน ซึ่งอันที่แพรจัดมานะคะ ตอนนี้มีโปร สองร้อย กรัม หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทค่ะทุกคนคุ้มมาก ส่วนอันนี้นะคะเป็นแฮมแซนด์วิชถุงที่แพรจัดมานะคะสองขีดหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตัวนี้จะย่างกินเปล่าๆหรือกินคู่กับขนมปังแซนด์วิชก็อร่อยค่ะ ใครชอบไส้กรอกนะคะ ลองไปจัดแบรนด์หมูตัวเดียวมาทานกันดูนะคะ